น้องๆครับ ขยับชิดๆกันชิด center
เป็นยังไงบ้าง prelim วันนี้
สะใจสุดๆ ตอนเดินออกมาแทบจะหยุดหายใจแต่ก็หยุดหายใจไปแล้วแหละ
หยุดหายใจเลยเหรอ
ตื่นเต้นมากคนในฮอลสนั่นสุด
โอ้โห อุ้ยแต่เขาว่าเสียงกรี๊ดเนี่ยคือแบบว่าทำให้เรามีพลังมากขึ้นนะคะ
ๆใช
ขอบคุณเสียงกรี๊ดในฮอลล์แล้วก็ขอบคุณนะคะนางงามวันนี้ที่แบบว่า
่
สองพันยี่สิบห้า เนาะ ก็เป็นการที่เราพวกเราแบบวัดมาตรฐานว่าพวกเราไม่ได้แบบ
อืม
performance ไม่ดี ปีนี้คือแบบทำเต็มที่แล้วก็รอบ
ใช่
preliminary นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะคะ
หนึ่งสองสามเร็ว
ต้องบอกว่าพี่คณาเก่งอ่ะโอเคอ่าอ่า
อุ้ยเอาเอาเอาพูดก่อนพูดก่อนให้
โอเคไหม
อ่า
น้องให้น้อง
ครับ
ต้องบอกว่าพี่คณาเก่งมากเพราะว่าออกคนแรกเก่งมากๆวันนี้พวกเราทำดีที่สุดแล้ว
โอเคเซตต่อไปอ่าเปลี่ยนชุดราตรีเลยหนูเซตต่อไปมา
หวังว่าวันนี้ทุกๆคนจะชอบนะคะสำหรับรอบ preliminary ที่มีทั้งชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีเชื่อว่าพวกเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะพอใจในสิ่งที่ออกมาอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็รอติดตามรอบ final นะคะ ว่าจะมาเผ็ดเปรี้ยวปูปลาร้าปูปลาร้านัวเนียแค่ไหน
รอดูนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ซื้อตั๋วกันได้นะ ขอขึ้นไปถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้น้องๆก็ร่วมถ่ายภาพกับสปอนเซอร์อยู่นะครับทุกคน
อ่าเอาหนึ่งสองสามมองกล้องครับมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรอบ final นะครับสามารถ
เอออ่าอ่าโอเค
ซื้อได้ด่วนเลยนะครับ
สดใสร่าเริงหัวเราะอ่าอ่า
เพราะว่าบัตรมีจำนวนจำกัดนะทุกคน บัตรมีจำนวนจำกัดนะครับซื้อก่อนได้เลือกที่ก่อนนะครับ
โอเค เรียบร้อยไหมครับสื่อ
ทุกคน
โอเคครับอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนชุดราตรีไปด่วนไปเลยเซตต่อไปมา
ซื้อก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ ซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อน น้องๆกำลังร่วมถ่ายภาพกันอยู่นะครับทุกคน
เข้าไปเปลี่ยนเลยเข้าไปเปลี่ยนเลยอ้าวใคร center ใคร center จุดส้มนะครับ center
บอกได้เลยว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรีบซื้อโดยด่วนนะครับ
ใคร center ยกมือ
ทุกคน
โอเคอ่ะที่ด้านนี้ขยับมาฝั่งนี้หน่อย
ตอนนี้น้องๆก็ร่วมถ่ายภาพ กับ
ขยับมาฝั่งนี้หน่อย
กันอยู่นะครับแบ่งเป็นกรุ๊ปนะครับ ทุกคนใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรีบซื้อโดยด่วนนะครับทุกคน
โอเค
วันนี้ preliminary เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ซึ่ง preliminary เรายังจัดเต็มขนาดนี้
โอเคอ่ะทุกคนครับ
final นะครับทุกคน final show จะขนาดไหน
มองกล้องครับ
ดังนั้นนะครับทุกคนรีบซื้อบัตรโดยด่วนนะครับ Grand Final บอกเลย
หนึ่งสอง สามมองกล้องหัวเราะสดใสร่าเริง
Miss Grand เราจัดเต็มแน่นอน
happy happy เรียบร้อยไหมครับขอบคุณครับอ่ะเปลี่ยนชุดราตรีไปไปเซตต่อมา
ตอนนี้น้องๆก็ร่วมถ่ายภาพกันอยู่นะครับ
อ่ะขอคนนำคนหนึ่งอยู่ center เลยที่เหลือประกบข้าง
ยังไงนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตร final นะครับ
อ่ะที่อยู่กลางเลย
รีบซื้อบัตรโดยด่วน เพราะว่า preliminary เรายังจัดเต็มขนาดนี้
อ่ะขยับอีกนิดนึงชิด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 
แล้ว final เราขนาดไหน บอกได้เลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามหัวเราะ
แล้วก็
ยิ้มอีก
ฝากติดตามน้องๆทุกคนด้วย
กว้างอีก
แล้วก็ติดตามรับชม
หัวเราะ
แล้วก็เชียร์น้องๆได้นะครับ
หัวเราะ
ที่ Miss Grand Thailand
โอเค เรียบร้อยไหมครับ
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรฝากไว้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรได้ซื้อบัตรโดยด่วนนะครับ
เรียบร้อยเอาไป เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเดี๋ยวก็มาอีกเปลี่ยนชุดไป
บอกได้เลยว่า Grand Final เรายิ่งกว่านี้แน่นอน
ก่อนเลย อ่าเซตต่อมาครับมา
รีบซื้อรีบซื้อบัตรเลยนะครับ
ขอ center หนึ่งคน center หนึ่งคนอ่ามาแบ่งแบ่งเลยแบ่งเลย แบ่งเลยแบ่งเลยขยับไปอีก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 อ่ะโอเคอยู่อยู่อยู่จุดส้ม
ตอนนี้น้องๆก็ร่วมถ่ายภาพกันอยู่นะครับทุกคน
อ่ะโอเคชิดๆกันชิดๆกัน
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรวันนี้
สดใสร่าเริง
สามารถซื้อได้เลยนะครับสำหรับ Grand Final บอกได้เลยว่า
หัวเราะ
คือยิ่งกว่าวันนี้แน่นอนขนาดวันนี้ว่าสุดแล้วนะทุกคน
ยิ้มหัวเราะกว้าง กว้างอีก
วัน Final ยิ่งกว่าบอกเลยบอกเลยนะครับทุกคน
โอเค เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยอ่ะเซตต่อไป
ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ สามารถทักหาแอดมินหรือว่าซื้อผ่าน Grand Ticket ได้เลยนะครับทุกคนก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกคนก็
เอาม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 า
วันนี้สวัสดีครับ
มาเร็วๆอ่ะใครอยู่ center ครับใครอยู่ center แชร์